ไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์วันนั้น จะมีวันนี้ไหม โรงหนังเพลงสรรเสริญพระบารมี พระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดิน ขี่ช้างม้า ไปแย่งแผ่นดินมา พระศรีสุริโยไทย สิ้นพระชนม์บนคอช้าง พระนเรศวร ถูกหอกทหารหงสาทิ่มตกกำแพง บาดเจ็บสาหัส รักษาแผ่นดินมาให้พวกคุณอยู่ แค่ยืนขึ้นในโรงหนังไม่ถึงสองนาทีนี่มันเหนื่อยมาก ไปฟังใครพูดไปฟังใครล้างสมองมาไม่ทราบ ไม่มีความสำนึกความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ลุงแม่ทัพ เคยยืนคนเดียวในโรงหนัง มันเกิดขึ้นจริง มันเกิดอะไรขึ้นกับ ประเทศไทยในอดีต แต่วันนี้ไม่มีแล้ว เพราะคนไทยทั่วประเทศเข้าใจ